ก่อนอื่นในเรื่องฝักฝ่ายทางการเมืองผมไม่ได้ชอบส้มนะครับแต่ผมอยากเห็นพรรคที่ดีแต่พูดแล้วยังไม่เคยได้บริหารประเทศให้มันได้บริหารประเทศดูแล้วถ้ามันไม่ได้ดีอย่างที่พูดไว้ผมก็แค่ช่างแม่งอาจจะด่าซ้ำด้วยก็ได้เพราะที่ผ่านมานะครับหน้าเดิมๆก็เคยบริหารกันมาหมดแล้วแต่ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย สวัสดีครับผมกะละมังวีทูเบอร์และผมจะมาบ่นยาวมากถึงความหวังของผมที่ใครอีกคนหนึ่งไม่เคยจะแคร์มัน
เรื่องเช็ดรองเท้าเนี่ย รู้ไหมคะว่าทำไมวันนั้นกฤษถึงร้องไห้
สสกฤษชีวธรรมนนท์ต้นเหตุจากการที่ไม่สามารถผลักดันการแก้ไขปัญหาในเขตของตัวเองได้โดยอ้างว่าพรรคไม่สนับสนุน ผมอยากจะพูดถึงความจริงอย่างหนึ่งว่าทุกการแก้ไขมันมีต้นทุนเสมอสสต่างรู้ดีว่าทุนที่ต้องใช้ในการแก้ไขนั้นคือการนำงบประมาณของประเทศมาใช้ในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่งบของพรรคเพราะงั้นมันถูกแล้วที่กิจจะบอกว่าเงินของพรรคไม่ได้นำมาใช้เลยสักบาทเดียว เพราะมันต้องถูกนำไปใช้เพื่อกิจการของพรรค คือถ้าการตั้งพรรคแล้วจะแก้ไขปัญหาอะไรต้องใช้เงินพรรคมันคงไม่มีพรรคไหนแก้ไขปัญหาได้เพราะรายจ่ายมันสูงเกินกว่าที่พรรคเดียวจะแบกมันได้มันจึงต้องเป็นเรื่องที่สสจะแสดงความสามารถในการเตรียมพร้อมและการนำเสนอที่น่าสนใจเพื่อที่คนอื่นจะมองเห็นว่าปัญหาของคุณนั้นมันสำคัญเพียงใดรวมไปถึงการที่มีข้อมูลในทุกๆขั้นตอนเพื่อให้เห็นภาพของการแก้ไขปัญหาได้ชัดเจนที่สุดเพื่อที่เวลาคุณไปของงบประมาณมันจะได้เป็นการกดดันไปในตัวว่านี่ไงปัญหาอยู่ตรงนี้การแก้ไขปัญหามีแล้วนะและถ้าทุกอย่างมันพร้อมขนาดนี้แล้วคุณจะไม่มีความเป็นคนสักนิดที่จะช่วยอนุมัติเงินก้อนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาจริงๆงั้นเหรอแต่คุณดูวิธีการนำเสนอสิครับแค่บอกว่ามีปัญหาต้องการเงินเพื่อดำเนินการเสร็จแล้วจะได้อะไรแล้วมันก็จบไปคุณไม่ได้สอดแทรกอะไรที่มันมีความแหลมคมทางความคิดหรือไอเดียที่ดึงดูดความสนใจได้เลยแม้แต่น้อยเป็นแค่การพูดหัวข้อด้วยวิธีง่ายๆซึ่งผมก็พูดได้แบบนี้ <coughs> อ่ะฟังผมนะครับฟังผมฟังผม คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานมีการใช้งานมานานแล้วตอนนี้มีอาการจอฟ้าจำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมเพื่อที่การตัดต่อวิดีโอของผมจะได้ไม่เสียหายเพราะจอฟ้าอีกทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของท่านผู้ชมจะมีปกคลิปสวยๆของผมแทรกขึ้นมาในฟีดของท่านผู้ชมให้เห็นเจริญหูเจริญตาดังนั้นอยากจะขอโดเนทในการส่งซ่อมจากเหล่าผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย เห็นไหมคือคือผมพูดจบแค่นี้ถามว่าคุณฟังแล้วรู้สึกยังไงไอ้หมอนี่มันก็แค่แบมือขอเงินนี่หว่าแล้วมันรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับปัญหานี้มันรู้แค่ว่ามันพบปัญหาใช้งานติดติดขัดขัดก็เลยจะขอเงินไปซ่อมอ้างว่าทำเพื่อคุณที่เป็นคนดูงั้นผมจะปรับ context เมื่อกี้ใหม่นะครับ <coughs> คอมผมจอฟ้าต้องรีบส่งซ่อมด่วนครับ หลังจากลุยงานตัดต่อแบบไม่พักมานาน คอมพิวเตอร์คู่ใจของผมก็เริ่มจะงอแงถึงขั้นจอฟ้าถี่จนน่าตกใจ ตอนนี้มันใกล้จะสิ้นลมแล้ว ถ้าไม่รีบส่งซ่อม งานตัดต่อก็อาจจะสะดุด แถมคลิปปกสวยๆที่ทุกคนรอดูอาจจะหายวับไปพร้อมกับความพังนี้ เพื่อไม่ให้ฟีดของทุกคนต้องขาดปกคลิปเท่ๆ ภาพตัดต่อโคตรเจ๋งจากช่องของผม ผมจึงอยากขอแรงสนับสนุนจากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน หากใครอยากช่วยให้คอมผมรอด รีบกลับมาทำคอนเทนต์ได้ไวขึ้น สามารถ donate เพื่อช่วยค่าซ่อมได้เลย ทุกบาทคือพลังใจและแรงผลักดันที่ทำให้ผมต่อสู้เพื่อทุกคนครับผม ขอบคุณครับ เห็นไหม ไง เออ เออ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เรื่องคอมคอมพังไม่ผมไม่ได้เสียนะครับ แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะแน่ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดแต่เรื่องของตัวเองมันก็ง่ายอะว่าเอออ่ะงั้นเดี๋ยวผมพูดประเด็นที่หนึ่งของสสกิจด้วยสไตล์ของผมเองก็แล้วกันนะครับ อืม อะไรนะเขาพูดเรื่องอะไรสะอ๋อสะพานไอเรื่องของงบซ่อมสะพานใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคิด context แป๊บนึง โอเค อ่า <coughs> ขอหารือเกี่ยวกับสะพานแห่งหนึ่งครับ เป็นสะพานเล็กแต่ภารกิจใหญ่ถึงเวลาขยายเพื่อชีวิตและการท่องเที่ยว จากการที่ลงพื้นที่เกาะไทยๆครั้งล่าสุด ผมได้รับคำร้องเรียนจากท่านนายกของเกาะว่า ช่วงเวลาน้ำลง การขนย้ายผู้ป่วยและนักท่องเที่ยวเป็นเรื่องยากลำบากมาก ด้วยสะพานที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่สามารถรองรับยานพาหนะในบางช่วงเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในเวลาที่มันช่วงเวลาเร่งด่วนหรือช่วงเวลาฉุกเฉิน จึงเป็นภารกิจสำคัญ เราต้องลงมือแก้ไขทันที ผมจึงอยากขอความร่วมมือกรมเจ้าท่าให้เข้ามาสำรวจและออกแบบการขยายสะพานใหม่ เพื่อรองรับการขนส่งทั้งในยามวิกฤตและช่วงที่การท่องเที่ยวคึกคัก เพื่อให้โครงการนี้เป็นรูปธรรมและเกิดขึ้นจริง ผมขอเสนอต่อนายกรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคม พิจารณาอนุมัติงบประมาณสำหรับการก่อสร้างและขยายสะพานแห่งนี้ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างสะพาน แต่มันคือการเชื่อมชีวิต ความปลอดภัย และโอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนทั้งเกาะ ขอบคุณครับ เห็นไหมครับว่ามันคือการหารือที่เราสามารถสอดแทรกเรื่องราวต่างๆ ทั้งอีโม ทั้งความเดือดร้อน ความจำเป็นและความคุ้มค่า มันเป็นสิ่งที่สสจะต้องแย่งชิงงบประมาณต่างๆนี้ ด้วยฝีมือในการสรุปข้อมูลและด้วยปากของคุณเอง ไม่ใช่ไปกราบเท้าขอร้องอ้อนวอน และพอไม่ได้รับการตอบสนองก็พูดว่าเนี่ยเรื่องของฉันน่ะไม่เห็นมีใครเห็นความสำคัญเลย ต้องเข้าใจนะครับ ทุกคนก็คิดว่าเรื่องของตัวเองสำคัญทั้งนั้น แต่สิ่งที่คนนอกมองเขามองว่ามันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า คุณลองคิดดูนะครับว่าเกาะที่เคยอาศัยอยู่ได้ตามปกติ ถ้ายังไม่ทำตามคำขอของคุณในตอนนี้ เขายังอาศัยได้อยู่ไหม ก็ถ้ามันทำแล้วแค่สะดวกสบายขึ้น แสดงว่าปกติก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แค่อยากจะได้ความสะดวกสบายเฉยๆ คือการนำเสนอของสสกิจนะครับ มันสื่อได้เพียงแค่นี้จริงๆ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ เรื่องของการเอ่ยถึงเจ้าในประโยคแรกที่พูดถึง ผมยังเข้าใจนะครับว่ามันเป็นการเน้นย้ำว่าโครงการอ่างเก็บน้ำนี้กำลังจะไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีน้ำ จึงของงบประมาณสำหรับทำท่อส่งน้ำไปเติม เพื่อที่คนบนเกาะจะได้มีน้ำจืดไว้ใช้ แต่ถ้าฟังจนจบคุณจะเข้าใจได้ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ เจ้ามาเพื่อเข้าพิธีส่งมอบโครงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้ยินแบบนี้มันคือการสร้างเสร็จแล้วแน่ๆถูกไหมแต่สสกิจบอกว่าของงบเพิ่มหน่อย จะทำท่อส่งน้ำไปเติมอ่างเก็บน้ำที่ทำเสร็จแล้ว เอ้า ผมก็งงสิครับ มีอ่างแต่ไม่มีระบบเติมน้ำเข้าอ่าง ก็เลยจะของงบประมาณเพิ่มเพื่อไปทำให้อ่างน้ำนี้สามารถใช้งานได้ตามกำหนดการของวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ถ้าคิดในแง่ดีนะครับ จุดนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ตรงนี้เราต้องแยกจุดประสงค์การพูดของกิจเป็นสองข้อนะครับ คือหนึ่งกำลังอ้างถึงเจ้าเพื่อกดดันในการของงบหรือเปล่า สอง ขอเงินทำท่อน้ำที่ตัวเองต้องการอย่างเดียวไหม หรือถ้าเขาอยากได้ทั้งสองอย่างนะครับ มันก็ไม่ควรจะมาอยู่รวมกัน คือสสกิจไม่เคยคิดที่จะยกเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้ถึงควรทำ แต่กลับคิดง่ายๆ เอาว่า เอาวะ ถ้าอ้างถึงโครงการนี้ด้วยวิธีนี้ยังไงก็ต้องได้ในเร็ววัน คงไม่มีใครกล้าพอที่จะปล่อยให้โครงการนี้ล้มเหลว คือ แบบนี้มันไม่ได้สิครับ มันเล่นนอกกติกา เอาเจ้ามาอ้างแบบนี้ไม่ถูกต้อง กิจก็รู้ว่าพรรคส้มมีข้อครหาที่ถูกโจมตีเรื่องเจ้าอยู่บ่อยครั้ง และพรรคส้มเองก็ไม่สนับสนุนให้นำเจ้ามาอยู่ในตัวแปรของการตัดสินใจเพื่อทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งกิจที่เป็นสสพรรคส้มมานานถึงสองปีกลับไม่ตระหนักถึงความคิดนี้เลยแม้แต่น้อย แถมถ้าตีความกันแบบเชิงลบ คือคุณจะบอกว่าโครงการนี้ล้มเหลวงั้นเหรอครับ คิดถึงทีมงานของเจ้าด้วยนะครับ ว่ากว่าเขาจะออกแบบโครงการมาได้สักโครงการหนึ่งเนี่ย ต้องผ่านทีมงานช่วยคิดอะไรมานักต่อนัก เพื่อให้โครงการนี้สามารถทำสำเร็จและเป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าได้ ตอนแรกผมฟังก็คิดว่าน่าจะจบแต่เพียงเท่านั้น แต่ กิจกลับปิดท้ายได้น่าตื่นเต้นจริงๆ คือการขอให้สภาดำเนินกิจการส่วนตัวแถมยังทิ้งท้ายในเรื่องนี้อีกนะครับว่า ในเรื่องของการที่ไม่มีวิธีการใดแล้วที่จะสามารถเข้าพบเจ้าได้ จึงขอให้สภาช่วยทำให้กิจได้เข้าเฝ้ากับเจ้าที คือเรื่องวิธีการที่ไม่มีวิธีใดแล้วที่จะเข้าเฝ้าได้ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ คือแม้แต่เป็นตัวผมเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีทางใดที่จะสามารถเข้าพบบุคคลสำคัญของประเทศได้ แต่การขอให้สภาช่วยนั้นมันสภาครับ มันเป็นเรื่องของส่วนรวม มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้น สสกิจได้ผันตัวตามรอยเท้าของนักการเมืองยุคเก่า ที่เรามักจะได้ยินว่าการลาออกแล้วเลือกตั้งใหม่นั้นทำให้เสียงบประมาณโดยใช่เหตุ หรืออ้างว่าที่ผมเป็นสสเพราะเขาเลือกผม ผมไม่จำเป็นต้องลาออก หรือว่าจะเป็นอุดมการณ์พรรคไม่ตรงกัน อยู่รวมกันไม่ได้จึงต้องย้ายพรรค เราได้ยินกันมาบ่อยแล้วนะครับ แต่ไม่ว่าจะอ้างอะไร หรือใครจะไปจะมาจากพรรคไหน ผมไม่ติดหรอกครับ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่พื้นที่นั้นเขาเลือกที่ตัวบุคคลโดยไม่สนใจพรรค คือคนในพื้นที่ที่รักคุณจริงๆ จะย้ายไปพรรคไหน เขาก็พร้อมจะเข้าใจ แต่นั่นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกับพรรคส้ม ด้วยความที่อายุทางการเมืองน้อย ตัวบุคคลจึงไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับเลือกมันก็ถูกเลือกเพราะแบรนด์ของพรรคอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเราก็เห็นสสติดแท็กงูเห่าจากพรรคส้ม ไม่ได้เข้าสภาในสมัยถัดไปมาตั้งกี่คนแล้ว ผมคิดว่าสสกิจเองก็รู้นะครับว่าตัวเองจะมีอนาคตเช่นไรที่เลือกเส้นทางนี้แล้ว เพราะงั้นจึงนำมาสู่ข้ออ้างหวังจะให้คนเข้าใจว่า อยู่พรรคส้มแล้วปัญหาในพื้นที่ของตัวเองที่อยากแก้ไขไม่มีใครเหลียวแลคนในพรรคส้มไม่ช่วยอะไรเลย เป็นสสมาแล้วสองปีไม่เคยได้เป็นรัฐบาล แต่กลับบอกว่าคนในพรรคไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ต้องตามข่าวเยอะผมก็บอกได้นะครับว่ากิจได้รับความช่วยเหลือมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ในวันที่กิจหมดความอดทนกับเป้าหมายของตัวเอง เพราะไม่มีตัวช่วยสบายๆทำให้ตัวเองลำบาก กิจจึงขอลาออก แล้วบอกว่าขอไปพรรคอื่น เพราะพรรคอื่นเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาในเขตที่กิจเป็นเจ้าของให้ ถ้าได้ฟังการสัมภาษณ์ของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ แล้วลองฟังแบบ innocent ไม่คิดถึงเจตนาแอบแฝงใดๆ กิจรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วพรรคกล้าเขาพร้อมจะช่วยเหลือร่วมกันทำงานโดยไม่ต้องย้ายพรรคนะครับ
อย่างเวลาทำงานจะลงพื้นที่เนี่ยก็จะไม่ได้โฟกัสว่าต้องเป็นพื้นที่ของสสเรา หรือพื้นที่ของพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้น ท่านสสประสานมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกันฝ่ายค้าน ว่าอยากไปให้แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนเราก็ไปนะจุดยืนของเรามีแค่นั้นก็คือ
ในขณะที่ทุกคนก็มีเขตที่เขาดูแล ทุกคนต่างพยายามใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อพัฒนาเขตของตัวเอง แต่กิจกลับมองหาแต่ความช่วยเหลือ สุดท้ายพอไม่มีใครช่วยก็งอแงอยากออก แสดงว่าที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้เองเลยใช่ไหมครับ แม้แต่การหาเสียงก็ยังน้อยใจว่าทำไมคนในพรรคถึงไม่ช่วยหาเสียงให้อย่างเต็มที่ ธนาธรมาช่วยหาเสียงแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไป
ท่านธนาธรไปช่วยกฤษหาเสียงครึ่งชั่วโมง นอกนั้นกฤษเดินเดินทุกบ้าน เดินจนไปเจอพี่ที่เขาขัดรองเท้าให้กฤษเนี่ย
ธนาธรช่วยหาเสียงให้กี่คนทั่วประเทศ ธนาธรเสียแรงไปมากเท่าไหร่เพื่อทำให้ประชาชนเลือกสีส้มได้โดยไม่สงสัยตัวบุคคลที่อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมสีส้มนี้ แต่กิจมองเห็นแค่ธนาธรช่วยกิจหาเสียงแบบฉาบฉวย กิจก็เลยน้อยใจและรู้สึกว่าพรรคส้มมันไม่เคยช่วยอะไรเลย คือกำลังคิดว่าส้มต้องอยู่ช่วยกิจจนกว่ากิจจะโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนใช่ไหม กิจเองก็สื่อสารทิ้งท้ายก่อนจากไว้อีกนิดนึงว่าพรรคส้มไม่เน้นสร้างคนเอาแต่สร้างพรรค คือ คุณกิจนั่นแหละครับ คือตัวบุคคลที่พรรคส้มสร้างขึ้นมา และการสร้างพรรคมันก็เหมือนกับการสร้างทีมฟุตบอล คุณเล่นฟุตบอลคนเดียวไม่ชนะหรอกครับ คุณต้องเล่นกันเป็นทีม คุณไม่เก่งที่จะเป็นดาวเด่น striker คุณก็ยังเป็นตัว support ได้ เมื่อทีมชนะ คุณก็ได้ยืนอยู่บนเวทีของผู้ชนะร่วมกับคนเก่งๆในทีมของคุณเอง คือสถานะในตอนนี้กิจไม่พอใจหรอครับ การเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่ดีคือต้องรู้จักประเมินตัวเองเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วโดดเด่นที่สุด ถนัดอะไรทำสิ่งนั้น เก่งอะไรก็ทำแบบนั้น แต่ถ้าไม่เก่งอะไรเลย แต่อยากทำให้ตัวเองดูเป็นคนเก่ง มันก็จะถูกคนอื่นดูแคลนได้นะครับว่า โห สสทำได้แค่นี้ผมก็ทำได้เหมือนกันปะ คือเป็นสส พรรคสีส้มมันพิเศษนะครับ เพราะกองเชียร์หวังว่าคุณจะมีแนวคิดที่ลึกซึ้ง สิ่งที่ออกจากปากต้องไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันต้องมีกระบวนการต่างๆ เพื่อนำมายืนยันว่าสิ่งที่พูดมันทำได้จริง อย่าเป็นเหมือนชาวบ้านในโซเชียลที่วันๆรู้ปัญหา รู้วิธีแก้ไข แต่ไม่ลงมือทำ เพราะปัญหาที่โซเชียลเขาบอกมา คนที่มีหน้าที่ทำก็คือสสนั่นแหละ เพราะงั้นหากคุณไม่เจ๋งก็ไม่มีทางเลยที่คุณจะผลักดันในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการได้ และถ้าหากเป็นคนไร้ความสามารถ การผลักดันการแก้ไขปัญหา มันมีทางลัดอยู่สองวิธีคือ หนึ่ง ใช้อิทธิพล สอง ใช้เงิน สสคนเก่งที่ผ่านมาในอดีต เขาเก่งด้วยการใช้เงินดีลผลประโยชน์ คือมันง่าย ถ้าคุณมีเงินมากพอที่จะลงทุนเพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเอง แต่กับพรรคส้มที่ไม่มีอะไรเลย มันคือความท้าทายสำหรับคนที่เก่งจริงๆ ที่จะเริ่มต้นโดยที่เริ่มจากศูนย์ พรรคแค่ช่วยนับหนึ่งให้เป็นสสเท่านั้น แต่นอกนั้นคือตัวสสต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง หลังจากนี้กิจได้ผันตัวเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองที่ไม่อาจหวนกลับได้แล้ว รู้ไหมครับ ที่ผ่านมาทำไมนักการเมืองถึงถูกกล่าวหาว่าไปมีส่วนช่วยส่วนร่วมร่วมขบวนการในเรื่องผิดกฎหมายต่างๆ ก็เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่คนที่โดดเด่น เขาก็เลิกที่จะ support คุณ เว้นแต่ว่าคุณจะทำเรื่องต่างๆแทนนายตัวเอง เขาก็จะเลี้ยงคุณไว้แบบทาส เอาไว้ใช้ทำเรื่องบ้าๆบอๆจนถึงขั้นผิดกฎหมาย และถ้าคุณไม่กล้าพอที่จะทำมัน นายคนนั้นก็จะเลิก support คุณ และซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณมีความผิดติดตัว ความผิดนั้นมันจะย้อนกลับมาเล่นงานคุณเอง คุณจะไม่ได้เป็นแค่ทาสธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่คุณจะเป็นสสเดนตาย แล้วอนาคตทางการเมืองของคุณก็จะไม่เหลือแม้กระทั่งศักดิ์ศรี อีกต่อไป
เราถึงเกิดความซึ้งใจ นะคะ อะไรนะคะ
ช่วงสุดท้ายของการแถลง มีคนร้องไห้ด้วย ผมเลยอยากรู้จริงๆว่าตอนที่มองคนร้องไห้จากเรื่องที่เขาผิดหวังในตัวเอง มันรู้สึกดีหรือมันสะใจแค่ไหน ที่ได้ยืนประกาศลาออกจากพรรคที่มีคนคาดหวังความเปลี่ยนแปลงขั้นสุดขนาดนี้ คนของพรรคอื่นเขาย้ายพรรคเป็นว่าเล่น ไม่มีใครเสียใจนะครับ เพราะพรรคอื่นเขายิงตัวบุคคลและรับได้ที่กลุ่มรอบๆคนที่เขาเลือกมันเป็นแบบนั้น แต่กับพรรคส้มเขาไม่ได้เลือกคน เขาเลือกพรรคและเขาหวังมาโดยตลอดจากสิ่งที่พรรคส้มทำให้เห็นว่าพรรคส้มได้สู้กับทุกการทุจริต สิ่งที่ไม่เคยได้เห็นในสภาเราก็ได้เห็น แม้จะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ยังมีใจสู้ที่ไปท้าทายรัฐบาลได้ มาถึงตอนนี้ผมคิดนะครับว่าการเป็นคนสาธารณะที่ไม่แคร์ต่อศีลธรรมอันดีมันดีอย่างนี้นี่เอง ช่างมันเถอะครับได้ไปเยอะแล้ว ถ้าโลภก็แค่ไปต่อแต่พอแล้วก็หยุดเท่านี้อยู่บ้านนอนมีเงินใช้ไปอีกหลายปี ถ้าไม่ทำอะไรแปลกๆจนหมดตัวไปสักก่อน
ในวันนั้นจึงมีความตื้นตันใจที่พี่เขายังมีความห่วงใยและเป็นห่วงเรา
ไม่จำเป็นต้องแชร์นะครับไม่จำเป็นต้องไลค์ ผมแค่บ่นขอบคุณครับ